เพราะคุณจะไปรบกับใคร สมมติจะมีคนมารุกรานคุณผมก็ไม่เชื่อว่าคุณจะรบชนะด้วย แล้วอีกอย่างนี้ตอนนี้มันเป็นเรื่องของอาวุธ ไอ้ประเทศที่มันอยู่ใกล้ๆกันที่มันเคยทะเลาะกันมันไม่ทะเลาะกันแล้ว ทุกวันนี้ลดกองทัพได้ลดกองทัพได้บางประเทศไม่ต้องมีกองทัพก็ด้วยซ้ำไป ถ้าผู้นำฉลาดพอ มันคือเรื่องกฎกติกาสากล มันคือเรื่องระเบียบโลก ยิ่งประเทศเล็ก ๆ อย่างพวกเรายิ่งต้องฉลาด สามารถที่จะทำให้ประหยัดงบกองทัพไปเยอะทหารมีไว้ทำไม วันนี้เราจะมาชวนหาคำตอบนี้และคำตอบเดียวกันครับ จะมาชวนพ่อแม่พี่น้องที่ฟังอยู่ที่นี่ รวมถึงคนที่ฟังอยู่ทางบ้าน เราจะมาชวนกันทลายทุนทหารที่กาญจนบุรีกันครับพี่น้องครับ
You better know what you're fighting for. Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be.